ตรงเนี้ยไปก่อนแน่นอนรับรองได้ เราควรจะคาดเดาเบื้องต้นว่ามันไม่น่าจะใช่ของแท้แล้วแหละ ป้ายไซส์ของปลอมที่อักษรเป็นประมาณนี้ที่เป็นเขียนว่าเป็นเซนติเมตรก็เริ่มระบาดในปีนี้แล้วนะครับ เริ่มเห็นละในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ วันนี้เรามาคุยกันกับเจ้า ห้าสามศูนย์ นะครับในหัวข้อเรื่องที่เราควรรู้ก่อนซื้อ New Balance ห้าสามศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้า ห้าสามศูนย์ เนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นมหาชนจริงๆนะครับ เขาได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ มาตั้งแต่การนำมาทำตลาดในปี สองพันยี่สิบ ก็ สาม ปีเข้าไปแล้วนะครับ ก็เห็นแนวโน้มว่าเขาก็ยังไปได้เรื่อยๆของเขานะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้า ห้าเจ็ดสี่ เองก็เป็นรองเท้ามหาชนรุ่นแรกๆของ New Balance นะครับ ที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่มาจนถึงวันนี้ แล้วก็มาเจอเจ้า ห้าสามศูนย์ นี่แหละที่มีแนวโน้มจะเป็นรองเท้ามหาชนรุ่นถัดไปของ New Balance นะครับในประเทศไทย เอาละ แล้วเรื่องอะไรบ้างที่ควรรู้นะครับ ก่อนที่จะซื้อ New Balance ห้าสามศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เรื่องแรกเลย ต้องรู้จักก่อนว่าเจ้านี่คือรองเท้าวิ่ง นี่คือรองเท้าวิ่งครับ เป็นรองเท้าที่ถูกวางไว้ในประเภท High Performance ประมาณในปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าสองเก้าสาม นะครับ ในการวางตลาดครั้งแรก เป็นรองเท้าสายเด้งเบาเอาง่ายๆนะ High Performance ก็เน้นวิ่งเร็วแหละนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะรองเท้าที่วิ่งเร็วของเขาก็คือเป็นรองเท้าที่เต็มไปด้วยผ้าตะข่ายนะครับ แล้วก็มีวัสดุเฉพาะในส่วนที่เป็นรับแรงที่จะเป็นวัสดุสังเคราะห์เนาะนะครับ เอาเจ้านี่แล้วกันเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ ในส่วนที่เป็นรับแรง ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะเป็นผ้าตะข่าย แล้วก็ตาห่างๆ เน้นการระบายอากาศที่ดี แล้วก็เน้นในเรื่องเบาเด้งนะครับ ซึ่งเจ้า ห้าสามศูนย์ ก็ทำหน้าที่ของเขาได้แบบได้ดีในจุดที่เขาเป็นนั่นแหละนะครับ เบายังไง เด้งยังไงนะครับ ก็คือเขาเป็นรองเท้าที่ใช้แอบสอบนะครับ ที่จะเป็นแผ่นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ตรงส้นเท้า ซึ่งมีคุณสมบัติในการรองรับ แรง กดได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างหนานะครับ มีตัวล็อกกลางเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นรับ ช่วงกลางเท้าไปหน้าเท้าเนี่ย ช่วง toe box เนี่ยก็จะค่อนข้างไม่ได้หนามาก ไม่เหมือนรองเท้า ลำลองทั่วไป เอางั้นดีกว่านะครับ ยางเขามีดอกหนาก็จริงนะครับ แต่ก็จะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ นี่ ดูว่าผ้าเขาบางแค่ไหนก็คือเนี่ยนะฮะ เนี่ยแสงมันลอดได้เลย เดี๋ยว มุมไหนดีถึงจะมองเห็น นี่ นี่มองเห็นไหมครับ นี่ นี่ เห็นไหม รอบเลย นะครับ นี่ เพราะฉะนั้น เขาจึงระบายอากาศได้ดีมากๆ เบาเย็นสบายนะครับ ใส่วิ่งเพจหกประมาณนี้แหละนะครับ วิ่งได้สบายๆ ไม่ได้เน้นวิ่งช้า เพราะช้าเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเจ็บเนาะ อ่า ดังนั้นในเมื่อเขาเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือเขาพังง่ายในส่วนที่เป็นขอบนะ นี่ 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 รับรองว่าต้องเจอนะครับ ในขอบนิ้วนะ เนี่ย เพราะว่าเขา ช่วงเนี้ยมันจะเป็นขอบนิ้วพอดี ถ้าเราเอาไปใช้ด้านอื่นๆที่ไม่ใช่รองเท้าวิ่งเนาะ เอ่อ คือวิ่งเนี่ยมันจะรับแรงแนว แนว ตามยาวของรองเท้านะครับ อ่า ทีนี้พอ เราไปใช้อย่างอื่น เช่น เอาไปเล่น อ่า เล่นบาส อ่า ไปเล่นกีฬาอื่นที่มีการบิดตัวแบบเนี้ยครับ ตรงเนี้ยไปก่อนแน่นอน รับรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยคือจุดอ่อนที่สุดของเจ้า ห้าสามศูนย์ ละนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ อันนี้ต้องเข้าใจเพราะเขาเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ เอ่อ เรื่องถัดไปเจ้า ห้าสามศูนย์ เนี่ยเป็นรองเท้าที่เอากลับมาผลิตใหม่ ในประมาณปี สองพันยี่สิบ นะ ซึ่งคู่เนี้ย ก็คือ สองพันยี่สิบ นะครับ เนี่ยป้ายไซส์ ดังนั้นป้ายไซส์ New Balance เนี่ยในช่วง ปี สองพัน ไม่เกิน สองพันยี่สิบสาม ป้ายไซส์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ สองพันยี่สิบ ก็จะมี สี่ แถวแบบนี้ มี คิว อาร์ code แบบนี้ ซึ่งถ้าเราสแกน คิว อาร์ code ก็จะต้องตรงกับตัวเลข เอ็ม อาร์ ห้าสามศูนย์ เอส จี มีเลข serial นะครับ แล้วก็มีอยู่บรรทัด แสดงไซส์อยู่ สี่ บรรทัด ถ้าป้าย ซี เอ็ม เนี่ย เราก็จะเรียกว่าป้ายไทยเนาะ เป็นป้ายไทยนะครับ มีผลิตอยู่ที่ สาม ประเทศคือเวียดนาม จีน แล้วก็อินโดนีเซียนะครับผม ก็จะผลิตอยู่ สาม ประเทศนี้ ส่วนป้ายไซส์ที่เราเรียกว่าป้ายจีนหรือป้ายที่ต่างประเทศนะครับ ที่เรา เอ่อ จะเจอในการ pre-order มาค่อนข้างเยอะก็คือป้ายจะเป็นมิลลิเมตร อ่า เราจะเรียกว่าป้ายจีน อ่า อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยป้ายจีนเนี่ยก็จะไม่มี เอ็ม เอฟ จี เท่าที่เก็บข้อมูลมานะนะครับ ผิดพลาดยังไงคอมเมนต์ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ แสดงว่าป้าย เอ็ม เอ็ม ที่ขายข้างนอกเมืองนอกก็เป็นของแท้นะ ในส่วนที่ที่ที่มีรูปแบบแบบนี้นะครับผม แล้วก็พอมาเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็จะเป็นป้ายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ เป็นป้ายห้าแถวนะ ป้ายห้าแถวแบบนี้นะ นี่มี ยู เอส เอ็ม ยู เอส ดับเบิลยู นะครับ มี ยู เค อี ยู แล้วก็อันนี้ก็เป็นป้ายไทยก็คือป้ายเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็จะมี เอ่อ อันนี้ อันนี้ป้าย สองพันยี่สิบสอง กลางปีจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือปี ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสาม ก็จะมีคู่นี้ นี่ครับ เป็น ที เอ นะครับ นี่ เพิ่งไป นี่ สองพันยี่สิบสาม ป้าย สองพันยี่สิบสาม จะแตกต่างจากป้ายก่อนหน้านั้นก็คือตัวแถวที่แสดงไซส์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า นี่ จะเป็นแตกต่างกันอย่างนี้นะ แต่รูปแบบตัวโลโก้ New Balance ก็จะยังเหมือนเดิมก็คือประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไปเจอรองเท้า New Balance ห้าสามศูนย์ ที่ป้ายไซส์ผลิตปี สองพันยี่สิบ แล้วบอกเป็นมือหนึ่งอยู่ เราควรจะคาดเดาเบื้องต้นว่ามันไม่น่าจะใช่ของแท้แล้วแหละ ยิ่งถ้าเป็นรหัส เอส จี ด้วยแล้วนะครับ เขานิยมขนาดนี้ยังมีผลิตมือหนึ่ง แล้วเขียนว่าปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่เนี่ย ก็เดาได้ว่าน่าจะปลอม <laughs> นะครับ เอ่อ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งสุดท้าย ดังนั้นก่อนที่เราจะสั่งซื้อหรือ เอ่อ กำลังจะขอซื้อไม่ว่าช่องทางใดก็แล้วแต่ของตัวเจ้า ห้าสามศูนย์ โดยเฉพาะตัว เอส จี นะครับ สิ่งแรกที่ควรต้องทำคือขอดูป้ายไซส์ของคนขายหน่อย ป้ายไซส์เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ อ่า ต่างจุดต่างๆที่ผมเคยทำในคลิปก่อนๆไว้ว่าจุดสังเกตของ ห้าสามศูนย์ เนี่ยนะครับ ที่เป็นของแท้ของปลอมมันแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย อันเนี้ยของปลอม อันเนี้ยของแท้ จะเห็นได้ชัดว่ามันค่อนข้างแตกต่างนะครับ อย่างแรกที่ชัดเนี่ยที่อยากชวนดูคือตัวเนื้อของของตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะไม่มันนะครับ ของปลอมมันจะไม่ค่อยมัน แล้วก็โลโก้ New Balance เนี่ยขอบมันจะไม่คม เนี่ยจุดอย่างเงี้ยนะครับ ขอบไม่คม ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือขอบไม่คม ขอบตัวอักษรเนี่ยจะไม่คมเลยนะครับ อันเนี้ยจุดสังเกตง่ายที่สุดละนะครับ ส่วนที่เหลือต้องดูเยอะหน่อยเนาะ อย่างที่สองเนี่ยเนี่ยคือป้ายไซส์เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ป้ายของปลอมเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลยนะ ดูสิ ตัวอักษรเนี่ย ฟอร์มง format ของมันเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ เห็นไหมครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยป้ายไซส์ของปลอมที่อักษรเป็นประมาณนี้ที่เป็นเขียนว่าเป็นเซนติเมตรก็เริ่มระบาดในปีนี้แล้วนะครับ เริ่มเห็นละในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนเรื่องของการสแกนก็ดี การดูลายน้ำก็ดี อันนั้นก็คือถือว่าเป็นมาตรฐานของรองเท้า New Balance เนาะ ก็ต้องทำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ยังไงก่อนซื้อรองเท้า ก็ขอป้ายไซส์เขามาดูหน่อยนะครับ เป็นเบื้องต้นว่ามีโอกาสเป็นของแท้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูตรวจสอบในช่องทางต่างๆนะครับ ถามเข้าไปในกลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ในหลายๆกลุ่มก็จะมีคนช่วยดูให้นะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ อยากให้ได้ใช้รองเท้าของแท้นะครับ เพราะของแท้กับของปลอมเนี่ยคนละเรื่องเลยในเรื่องของอารมณ์ ตัวเนี้ยของปลอมเนี่ยผมลองมาละแข็งเบาแต่แข็งแบบไม่ได้มีความนุ่มเลยนะครับ ส่วนของแท้เนี่ยก็ยังนุ่มอยู่นะครับ นุ่มหนึบกว่าเยอะเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แม้เนื้องานเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยออกแต่รอยตัดเย็บเนี่ยมันดูออกนะ ดูสิ เห็นไหม คนละเรื่องนะ ถ้าลองดูนะเห็นไหมเห็นไหมฮะอ่าก็ฝากเอาไว้นะครับ ในเรื่องที่ควรจะตรวจสอบนะครับ และควรรู้ก่อนที่จะสั่งซื้อเจ้า ห้าสามศูนย์ มาใช้ เราจะได้ใช้ของแท้นะ เพราะว่ายังไงก็การันตีได้ว่าของแท้มันดีกว่าตัวของปลอมแน่นอน แม้ว่าดูภายนอกเนี่ยมันอาจจะคล้ายกัน แต่พอใส่จริงๆเนี่ยความสบายต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ชอบเนื้อหาประมาณนี้จากผู้ใช้ New Balance ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องเล็กๆของคนใช้ New Balance นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม